Jek Leaw มาอีกแล้ว
อีกแล้ว
วันนี้เราก็อยู่ที่เยาวราชกันอีกแล้ว
ยังวนเวียนอยู่แถวเยาวราช
โดยวันนี้เรามาจะเน้นเดินฟินกินจุ๊บจิ๊บกันเน้นพวกอาหารแนวแบบว่าเดินกินดีกว่านะ
อืม
ไม่เน้นนั่งร้าน
ไม่เน้นนั่งร้าน
เออเออเดี๋ยวมาเดินดูว่ามีอะไรน่ากินมั่งเนาะไปเดี๋ยวตามเจ๊กมาเลยดีกว่าไป
ไปเลย มันเดินถือไม้ไปในนี่เลยเป็นธงจีนเลย
ไปเลย เอ่อ ผู้นำทัวร์ใช่ไหม
ผู้นำทัวร์
ผู้นำทัวร์
ลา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 
ไล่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 เอาเจียวว่าเชื้อช่วยทีละอะไรไม่ที่เป็นอะไร มีเชื้อมีเชื้อ
เชื้อโรคเลย
เชื้อหวัด เอาเปล่าไข่ปลาหมึกทอด
อ่ะจับไป
ย้อนวัยสมัยเดินแรดอยู่สะพานพุทธสะพานพุทธจะมีนะหมึกไข่เต็มไปหมดเลยใช่ป่ะ
เออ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 
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ว่าสะพานพุทธอะ
ไม่รู้ไม่ได้ไปนานมากแล้ว
ไม่ได้เดินไปเลย เออลองกินสักสักชุดหนึ่งเอาชุดเล็กพอเนาะ
ไปตั้งแต่ตอนที่มันมีตลาดนัดอะสมัยกี่ปีแล้วอะ
โอ้ยเกินยี่สิบ
ได้มาแล้
อย่าไปเลยนะปลาหมึกไข่ทอดจากร้านเรื่องทอดทอดนี่ถ้วยเล็กเจ็ดสิบบาทถ้วยใหญ่ร้อยหนึ่ง
ว ไหนดูซิ อ๋อ
เรามาประเดิมที่ถ้วยเล็กกันก่อนดูดูดูน้ำจิ้มน่าจะแซ่บน่าดูเลยนะนี่ โอ้ กลิ่นโคตรหอมเลยอะนะ
เออนั่นน่ะสิ
เออ แล้วก็เป็นธรรมเนียมของหมึกไข่นะข้างล่างก็จะเป็นอะไรนะผักกะหล่ำปีป่ะ
ใช่ใช่มาข้างล่างจะเป็นกระหล่ำปี
มันจะเป็นฝอยๆอยู่ข้างล่างเออไว้ให้กินคู่กัน เยอะอยู่นะ
เออเยอะเยอะเยอะ
ถ้วยเล็กก็ไม่ได้น้อยนะ นี่มาเลยคำนี้ผสมผักเลยนิดนึง อืม ไม่ได้กินนานอร่อยวะ
อร่อยเหรอ
อร่อย
กี่ปีแล้วอะที่เธอบอกว่าเธอไม่ได้กินตั้งแต่ไปเที่ยวสะพานพุทธใช่ไหม
เกินยี่สิบ <laughs> ทุกวันนี้เป็นไงยังไม่รู้เลย
ลองคิดดูดิตั้งแต่สมัยสะพานพุทธยังมีตลาดนัด
ใช่ซื้อเลยนะเสื้อผ้ามือสองรองเท้ามือสองใช่ไหม
เอ อ
โอ้โหนานจนไม่รู้
เทปคาสเซ็ต
ไม่รู้มันเป็นยังไงแล้วอ่ะ
เออไม่ได้ไปนานมากไม่มีแล้วแหละ
เทปนี้ เทปนี้ไม่ซื้อเทปแท้นะซื้อเทปอัด
จนว่ะ
ก็จนเลยถามได้
<laughs> เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
อร่อยหอมกลิ่นกระทะแม่งหอมเข้าปากแล้วแม่งหอมและที่สำคัญคือหมึกไข่ส่วนใหญ่อะมันจะมันใช่ไหม
อืมอืมอืม
รู้สึกว่ามันไม่ได้มันเลี่ยนเว้ยอาจจะเป็นเพราะน้ำจิ้มเขาเว้ย
อืม ใช่น้ำจิ้มเขาดีไง
เออ อันน้ำจิ้มเขา แซ่บแต่ว่าไม่ได้เผ็ดจนแบบร้องหาน้ำอ่ะเออ
อืม
เดินกินสบายๆไม่ได้ปากเจอขนาดนั้นเว้ยเรื่องความหอมนี่ยกเลยคือ ดมก็หอมเข้าในปากรู้สึกเลยมันหอมทั่วปากเลยเว้ยหมึกไข่มันหอมยั่วน้ำลายมาก
อืม
ลองมั้ย
เอาสักคำหนึ่ง
จอกลองมั้ย อืมทีนี้ นะ หอมเนอะ
อร่อยอ่ะ
หอมเนอะ
อืม
ไม่เลี่ยนด้วย
เรื่อยๆอร่อย
เออ ดีว่ะโหเปิดเป็นถ้วยแรกนี่ถือว่าแหลมเลยอ่ะ
อร่อย
โคตรแหลมเลยอ่ะ
เต็มปากเต็มคำมาก
แซ่บ
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน
เรื่องทอดๆ
เรื่องทอดๆ
yes ไม่แปลกใจเลยเมื่อคนต่อคิวเยอะ
<laughs>
เนี่ยรอบๆยืนกินกันเต็มหมดเลย
อืมอร่อยจริงขออีกคำได้ไหมอ่ะ
อืม ได้ให้สองชิ้นเลย
นี่ชิ้นชิ้นเบิ่มๆเลย
น้ำหยดติ่งๆอ่ะ
อืม
แต่ดีนะตัดสินใจถูกที่สั่งแค่ถ้วยเล็กพอเพราะว่าถ้าถ้วยใหญ่รู้สึกจะอิ่มตั้งแต่ถ้วยแรกแล้วกลับบ้านเลย
อื ม ใช่ ยังไม่อยากกลับอ่ะ
เออนี่ถ้วยขนาดนี้กำลังดี ยังสามารถเติมอย่างอื่นได้ต่อ
ใช่
หมดแล้วแล้วผับ
ไปร้านอื่นกันต่อดีกว่า
ก็ โกโก้ เอาหอยจ้อปูหนึ่งอะครับ อ่าได้มาแล้วหอยจ้อ
หอยโจ
หอยจ้อจากร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดพรชัยมาย้อนโฉมหอยจ้อกันใกล้ๆ
หอยจ้อ
อันนี้ราคาเก้าสิบบาทธรรมดา
เก้าสิบบาท
ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลูกแต่นี้มันเหมือนมันเหมือนลูกติดกันเลยว่ะ
เจ็ด เออฉันว่า
เจ็ดปะ
เจ็ด
โอ้ยแปดเลยมั้งเนี่ยเห็นปะ
เออเออเออ
แปดลูกเว้ยเพราะว่ามันตัดแบ่งได้อีกมันติดกันมา
ไหนลองนับเป็นภาษาจีนดิ
เออ เจ๊ก
อ่า
หนอซาสี่โง่ลักฉิกป่วยป่วยนี่แปดเห็นปะ อ่ะ
<laughs>
จีนต้าจิ๋วอ่ะอ่ะอ่ะจีบจีบจีบจ่อยอ่ะ <laughs> 那จี这我这皮皮啦，มันจีนกลางอ่ะ นี่ มาต้องแหวกดูใช่ไหม
อันนี้เราสั่งไส้อะไรไส้ปูปะ
อ๋อมันหอยจ้อปูต้องไส้ปูสิ เดี๋ยวนะแหวกยากอ่ะเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่เว้ยเป็นไม้เดี๋ยวนะใช้ตากล้องถือถืออันหนึ่งเออ
อ่ะฉันถือ ฉันถือให้ฉันถือให้
เอาเดี๋ยวจะใช้มือแหวกแหกให้ดู อ่านี่เห็นนะโอ้ยเชี่ยร้อนร้อนเลยช็อตร้อน
อ่า
ร้อนเนี่ยเห็นไหมปูปูไอ้เหี้ยร้อน
เออ
ต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ อืมเมียสั่งให้แหกไงร้อนชิบหายไอเนี่ยไม้จิ้มมันแหกยากอ่ะ
นี่กูถือให้นี่ไงแค่กินไปสิ
โอ้โห ทรมานผัวอ่ะชิ้นนี้นี่มันสองชิ้นเลยนี่หว่า
เออไม่ได้เหรอร้อนนะ
เป่าก่อนดิมีปากก็เป่าสิ โอเคคำเดียวเลยดีกว่า จบหมด หอมหอม อืม
ร้อน
ร้อน ไม่ร้อนปากไงร้อนมือเมื่อกี้ปูเน้นๆเออปูปูปูเน้นๆเลยอืมโปรเกตทั่วไปที่เรากินอะ
อืม
อืมถ้าปูขนาดนี้นี่แล้วร้อยบาทมีทอนเนี่ยถือว่าไม่แพง
อืม
ใช่ไหม
ร้อยบาทมีทอนเก้าสิบบาท
ใช่ ก็เก้าสิบบาทไงตกเลขเหรอ
<laughs> คิดว่าเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบบาทแต่บางที่มันร้อยอัพป่ะ
ก็ปกติอะที่เคยซื้อกินก็ประมาณร้อยกว่านะ
อืมอืมอันนี้แบบเส้นเริ่มต้นเขาไม่ถึงร้อยไงให้เธอลองชิมมั่ง
ร้อนปะ
ร้อน <laughs> เดี๋ยวเป่าให้มันร้อนไปถึงข้างในเลยอ่ะ
ร้อน
อ่ะค่อยๆแทะค่อยๆแทะไม่ต้องเอาทั้งทั้งชิ้นแบบฉันไงเอาแบบฉันมันก็ร้อนเด็ค่อยๆแทะไป อ่ะเป็นไงสัมผัสได้ถึงเนื้อปูไหมความรู้สึกโปรเกตที่เราเคยกินเลยนะ
อร่อยว่ะ ใช่มันไม่เหมือนที่เราแถวบ้านเราที่เรามีอ่ะ
เออ ขนาดอะไรนะพวกตามตามห้างหรือตามตลาดที่มันบอกว่าเอาร้านดังๆมาลงอะ
อืม
ยังรู้สึกปูไม่ชัดเจนขนาดนี้เลยนะหรือเวลาเขาเอาไปออกงานพวกนั้นมันมันคนละเกรดกันวะ
คือ ไม่รู้อืมอร่อย
อร่อยนี่ขนาดไม่จิ้มจิ้มนะเนี่ยเนี่ยมีบ๊วยเจ๋ยเลยจิ้มบ๊วยเจ๋ยเลย
ไม่เอาไม่ชิม
เหรอมาลองกินแบบจิ้มมั่งแต่จริงๆผมไม่ชอบจิ้มนะมันหวาน
ใช่
แต่เพื่อคนดูก็จิ้มดูซะหน่อยแล้วกัน อ่ะ โอ้ ไม่ค่อยร้อนละ น้ำจิ้มมันอร่อยนะผมไม่ชอบบ๊วยเตี๋ยวจริงแต่ผมรู้สึกว่าน้ำจิ้มมันรสชาติดีมันไม่ได้หวานจ๋ายมีหวานแล้วออก
เปรี้ยวๆเหรอ
เปรี้ยวเปรี้ยวแค่แบบนิดนิดจางๆเลยเว้ย
ไหนลอง ทำดิ
อ่ะ
นะ
ไป อืมไม่ค่อยร้อนแล้วฮะ
หงอร้อนอยู่เลยอ่ะ
อะไรนะพูดอะไรนะ
ป่าก็ร้อนอยู่เลย
อะไรนะ พูด พูดให้ชัดคนไทยปะเนี่ย
อันคนไทยครับผม
ฮะ เออ
ข้าวมันใหญ่
อะไรนะ
ข้าวมันใหญ่
น้ำจิ้มเป็นไง
ไม่ใช่มีว่ะ
ไม่จิ้มดีกว่าก็จริงเพราะเราเป็นคนชอบกินแบบไม่จิ้มเราชอบพวกน้ำจิ้มมันเผ็ดๆมากกว่า
ใช่ เรื่องมันใส่เกี่ยว
อืม
จริงๆอ่ะอยากกินกับไอ้เนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
เข้าเหรอวะ
เข้ามา
เออคงเข้าแหละเพราะมันมีปู
เออ
ใช่ไหมสองชิ้นสุดท้าย
นอนเลย
ติดกัน อ๋อ ร้อน มาลองกันได้ก๋วยเตี๋ยวหลอดพรชัยคือเขาเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวหลอดนั่นแหละแต่ว่าหน้าร้านเขาอะมีพวกหอยจ้อแห่กึ้นเผือกทอดขายแบบว่าซื้อกินซื้อกลับบ้านได้เลยไม่ต้องเข้าไปนั่งในร้านก็ได้อืม
อืม ใช่
บอกกับสายเดินกินเหมือนกันอืมไปไปต่อ
อ๋อโอเค
ไป
จูจูเปอร์
สามล้อโคตรตืดแถวนี้บอกเลยโอ้แม่งสามล้ออย่างตืด เกี๊ยวซ่าดีฝ่า
จัดไป
เอาเกี๊ยวซ่าหมูชุดหนึ่งครับ อ่ะ เกี๊ยวซ่ากี่ชิ้นวะเจ๊กหนอซาสี่โง่ห้าชิ้นหกสิบบาท
อาชิ้นหกสิบบาท
เออแต่ชิ้นโคตรใหญ่นะดูดิ เนี่ย
โอ้ใหญ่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 
ใหญ่นะ เออแล้วแล้วขอเลยนะไม่เอามือแหกนะ
ทำไมอ่ะ
มือกูจะแหกนี่แหละร้อนชิบหายเลยเนี่ยเนี่ยเขากูถือยังโคตรร้อนเลยใช้วิธีอะไรดีวะอ่ะมือมือช่วยถือเออ
ไอ้ฉันถือฉันถือให้อ่ะนี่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 
มา ช่วยมาทำมาหากิน
อ่า
อ่ะดีๆนะชิบหายแล้วนี่กูต้องใช้มือแหกจริงวันนี้ อ่ะหยวนหยวน
นี่แต่ชิ้นเขาใหญ่มากเลยนะ
เพื่อคนดูทุกท่าน เพื่อคนดูทุกท่านโอ้โอ้
อ๋อ
นี่นี่โอ้ยใส่เยอะนะใส่เยอะนะ
โอ้โหใช้เยอะใช้เยอะ
โอ้ยเสียงกรอบใช้ได้เลยว่ะกรอบใช้ได้เลยว่ะมามามาโอ้ย หอมน่ากินแต่ร้อนแน่นอน
ร้อนแน่นอน
อืม โอ้ โอ้
ขายทางเท้าอ่ะ
แปลกว่ะแป้งมันทั้งกรอบและนุ่มในเวลาเดียวกันเว้ย
ข้างในนุ่มข้างนอกกรอบ
คือแป้งกัดข้างนอกอ่ะกรึบ แล้วข้างในอ่ะผิวข้างในมันนิ่มเว้ยนุ่ม
อืม
แล้วก็ ไส้อ่ะหมักมาดีมากหอมน้ำมันงา หอมว่ะ ดีมากๆเอ้ยไส้เยอะไส้เยอะ
ในไส้ไส้เยอะจริงๆนะเนี่ย
แล้ว รอไม่นานอ่ะ เมื่อกี้ยืนรอไม่ถึงสามนาทีเลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เขาทอดแป๊บเดียวเขาถูกแล้วว่ะไม่ได้ทอดทิ้งไว้เลยนะเขาทอดทอดใหม่ทอดใหม่แต่ทอดเร็วมาก
เขาทอดเลยทอดใหม่
อืม ที่เมนูด้วยนะเกี๊ยวน้ำ
อืม
แต่ว่าเราเดินกินอ่ะเราคงไม่เหมาะแบบเดินกินเดินซดนะ
ใช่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 
ดีควรค่าแก่การลองอ่ะ
แหกให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
กลัวร้อนอ่ะเดี๋ยวหนูถือให้
เอามือมา มามันใหญ่ไปฮะ อ่ะแหกครึ่งนึงอ่ะอืม
เออ
ไป กินซะ หอมเป็นไง
อืม อร่อยอืม
ไหนฉันบอกว่าข้างนอกแม่งกรอบแต่ข้างในเสือกนิ่ม
กรอบนอกนุ่มใน
ว่า
อร่อย
มันเหมือนกรอบและนุ่มในคำเดียวเลยถูกป่ะ
อืม
เออ โอ้ไม่น่าเชื่อนะอันนี้อย่างที่สามเลยใช่ป่ะ
อืมใช่
แม่งอร่อยทุกอย่างเลยเว้ยยังไม่เจอไหนที่กินแล้วรู้สึกว่าฟาวเลยนะ
ใช่ ยัง
เออ เด็ด ลำบากจริงเมียกินคำใหญ่ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวแหกเตรียมให้ทุกชิ้นก่อนเลยอ่ะ
ดีมาก
เนี่ยผัวประเสริฐแค่ไหนอ่ะกูแบ่งให้สามชิ้นเลยอ่ะ อืม
แบ่งได้สามชิ้นอ่ะ
เริ่มไม่ใช่เกี๊ยวซ่าแล้วเริ่มจะเหมือนข้าวหมาแล้ว อืม อ่ะสภาพดูไม่จืดเมื่อกี้ยังดูอร่อยเลยนะตอนนี้ดูเละเทะมากเลย
แน่ ดีมาก แน่
เอาใช้มือเลยเหรอ่ะ
ไอ้มือได้แล้ว
อ่าไป เพราะว่าเขาใช้มือเมื่อกี้กูใช้มือแหกเหมือนกัน อืม เด็ดจริงๆแล้วน้องจ๊ะ
อร่อย อันนี้ตามไม่ได้เลยนะ
อืมอยู่ตรงอะไรวะถนนแปลงนามป่ะ เนี่ยป้ายถนนแปลงนาม
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออใช่ซอยแปลงนาม
กินเกี๊ยวซ่าอยากได้นี่เลยอ่ะเก๊กฮวยที่เป็นวุ้นๆอ่ะเก๊กฮวยมีฟองอ่ะ <laughs> ถ้าเข้ากันหน้าด้วยใช่ไหม
<laughs> อืมอืมอืม
จริงอ่ะ อยากได้เก๊กฮวยมีฟองเลยฮะ
ใช่
แหลมเลยถ้าได้มานี่แหลมเลยเออสักป๋องสักป๋อง
แล้วก็บอก
เก๊กฮวยมีป๋องเลยวะ
<laughs>
<laughs> อ้าว เรียบร้อย จำต้องโดนทอดโคตรดีอ่ะ กรอบและนุ่มในคำเดียวเจ๋งจริงๆ
ตามมาโดนกันได้อะ
ได้เลย เดี๋ยวไปต่อดีกว่านะ
ไป
ทิ้งขยะกัน มาเอานี่ดีกว่าสยามกิวพ้องหมูย่างมาลองกัน
มาเลย
มาได้ละสันนอกบาร์บีคิวย่าง
หมูสันนอกบาร์บีคิว
เออ เป็นหมูสันนอกมีสี่ไม้ซอสพิซซ่า
ซอสพิซซ่า
บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
เสฉวน
เสฉวน
มันเป็นไงวะเสฉวนท้ายด้วยหม่าล่า
หม่าล่า
เออแต่ผมขอเรียกว่าหมูไมค์ครับ
หมูไม้ครับ
เพราะว่ามันเหลี่ยมๆเหมือนไมค์ครับ
<laughs>
อ่ะขอเปิดประเดิมกับไอ้นี่ก่อนนะหมูไมค์ครับรสอะไรว่าพิซซ่า
แล้วพิซซ่า
เออยี่สิบบาทถือว่าไม่แพงเพราะมันเนี่ยมันมันเหลี่ยมๆหนาๆมันไม่ได้เป็นแผ่นๆใช่ไหม
แน่นตับเลยนะ เอ อ
นั่นตราบนั่นตราบเลย
แน่นตับเลย
มากินแซ่บกันดีกว่า นุ่ม โอ้ยหมักดี ด้างดีเนื้อนุ่ม ซอสพิซซ่าอร่อยอ่ะ
ขอคำหนึ่งซิ
อืมเป่าเลยนะมันร้อนเนาะมันร้อนเนาะ
แน่นแน่นแน่นตับเลยนะเนี่ยข้างในเนี่ย
แล้วก็ นุ่มนะจ๊ะนุ่มนะจ๊ะ
อืม
ใช่ไหม ชุ่มฉ่ำ
หอม หอมซอสอร่อย
เนื้อมันจูซี่ด้วย
ใช่
โอ้ย
ไม่แห้งอร่อย
ได้รสพิซซ่าเลย
ไม้ที่สองเป็น
รสบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
เนี่ยหมูไม้ครับบาร์บีคิวมา อ๋อ ซอสบาร์บีคิวแปลก เฮ้ยแต่เป็นซอสแบบดีว่ะรสชาติหมูเหมือนเดิมครับเพราะว่าหมูทุกไม้เป็นหมูแบบเดียวกันมันจะนุ่มหอมแล้วก็จูซี่อยู่แล้วแต่ว่ามันแตกต่างกันที่ซอสที่เขาราด
อ๋อ อืม
เนี่ยเป็นซอสรสบาร์บีคิวเลย
แล้วลองชิมดิ นี่บาร์บีคิวนะ
รสแบบบาร์บีคิวเลย ชัดเจนเลยอะ
อืมอร่อย
หลับตากินก็รู้ว่าคือบาร์บีคิวหมายที่สามเลยซอสเสฉวนรู้จักแต่ปูเสฉวนป่ะซอสเสฉวนเป็นไงไม่เคยกิน
ออกเผ็ดๆป่ะ
ไม่รู้แต่ลองดูก่อนดีกว่า อืม มันคล้ายกับบาร์บีคิวมากเลยเว้ยแทบไม่ต่างกันเลยแต่มันเหมือนว่ามันมีความเปรี้ยวโดดกว่านิดนึงใช่ไหม
ไหนลองชิมดิ อืม
อืม
เหมือน เหมือนกินบาร์บีคิวใส่ซอสพริกอ่ะ
เออมันมีความเปรี้ยวของซอสพริกแนวๆนั้นนะแต่มันไม่ใช่ซอสพริกแต่มันคล้ายกับบาร์บีคิวมากเลยนะ
ใช่ เออ อืม
ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เลย แล้วสุดท้ายนี่เลยซอสหม่าล่าเขาโรยผงหม่าล่าด้วย อืมอืมหม่าล่าเลยเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้โรยเหมือนที่เราเคยกินไงนะปิ้งย่างของไทยอ่ะที่มันโรยหม่าล่าเยอะๆอ่ะเขาใส่น้อยกว่าเว้ยเป็นรสหม่าล่าบางๆไม่ได้โดดแสบลิ้นแสบคออะไรขนาดนั้นแต่ว่าได้กลิ่นเป็นกลิ่นกลิ่นมาใช่ไหม
อืมอืมอืม อืม อืมใช่ใช่
มันไม่ถึงขั้นแบบว่าโอ๊ยผงหม่าล่าลิ้นชาไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น
ถ้าคุณคาดหวังแบบนั้นไม่ใช่เพราะเน้นความอร่อยที่ตัวของหมูซะมากกว่าให้มันมีกลิ่นของหม่าล่าเท่านั้นโดยส่วนตัวแล้วเมียชอบอันไหนรสไหน
อืม ชอบอันไหนอ่ะ ชอบเสฉวน
อืม
เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวเหมือนซอสบาร์บีคิวใส่ซอสพริก
ถ้าผมชอบนะมันไม่ต่างกันเลยบาร์บีคิวกับเสฉวนใกล้เคียงกันมากชอบแต่ว่าพิซซ่า
อืม
มันจะอร่อยคำแรกเว้ยคำต่อมามันจะเลี่ยนหน่อย
อืม
มันจะมีความเลี่ยนๆนิดนึง
ใช่
แล้วด้วยความที่ว่าหมูมันมันอ่ะมันทำให้กินได้ไม้ไม่เยอะใช่ไหมมันมันมันเลี่ยนไปหน่อยส่วนหม่าล่าก็คืออ่าถ้าใครชอบเผ็ดน้อยอะได้แต่พวกที่ชอบแบบว่าหม่าล่าป่าเถื่อนอ่ะต้องแบบเอาให้ลิ้นชาไปทางลิ้นอย่างนั้นอ่ะจะไม่ชอบ
ใช่ ถูกค่ะ
ใช่ไหมแต่หมูเขาดีอยู่แล้วเว้ยหมูเขาอร่อยเออ
ใช่แต่หมูเขาหมักอร่อย
ใช่หมูเขาหมักอร่อยหมักดีมาก
หมูเขาหมักอร่อยมากย่างดีด้วย
ทีนี้ ทีนี้ก็เหลือแค่ว่าคุณอยากได้ซอสแบบไหนแค่นั้นเองเออมันเหลืออีกรสหนึ่งอะที่เราไม่ได้เอาก็คือรส
ใช่
original
อืม
เออแต่เราไม่ไม่อยากสั่งมาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะไปกินไม่หมด
ใช่
เออไปเดินดูกันต่อว่ามีอะไร
ป่ะ
ไป ไงกินข้าวจนตึงไปหมดแล้วอิ่มนั่นเลย
อยากกินของหวานแล้วอ่ะ
เอ่อถึงข้าวตบท้ายด้วยของหวานแล้วอันนี้เป็นอย่างที่ห้าใช่ไหม
อย่างที่ห้า
เออตอนแรกกะว่ากินสักสิบอย่างที่ไหนได้กินสี่อย่างแม่งก็แบบตื้อละตื้อ
เออมากมาก
เออไปจากของหวานเราเล็งมานานแล้วไก่ติมเผาใช่ไหม
ป่ะ
อ่าลองดีกว่าอ่าเอารสอะไรดีอ่ะ มีบลูเบอร์รี่
เอา
choc chip กะทิ เอาบลูเบอร์รี่ครับอันหนึ่งครับผม
ค่ะ
ครับ ได้แล้วไอติมเผารสบลูเบอร์รี่จากร้าน Sweet Tooth นะ
ไอ้
ไอ้หน้า
น่ารักอ่ะ
ยิ้มแป้นแล้วเหมือนกันนี่กันนะ
ยังเป็นไรเลยไหนกินนะมุกไม่มุกไม่
เห็นไหมล่ะเออดูเลย เออโดนโดนเผาจนหน้าไหม้เลยนะแต่ก็ยังยิ้มได้อยู่ยังยิ้มสู้รสบลูเบอร์รี่จนดูน่ารักจนเกินกว่าจะกินว่ะ
เออ
นี่ถ้ามันมีมีเชือกห้อยสองข้างนะแล้วมันแกว่งอย่างนี้ได้นะมันตีเป็นป่องแป่งนะป่องแป่งป่องแป่งป่องแป่งไงเออโหน่ารักว่ะน่าจนกินไม่ลงเลย
เออใช่ใช่ใช่ เออ
นะขอเลียหัวมัน อ่าอุ้ยหวาน
โคตรเฮียเลย
กัดไปตรงไหนก่อนดีวะข้างหลังเหรอ อืม เฮ้ยมันหนึบหนึบเหมือนมัดเมลโล่เลยวะ เหมือนมัดเมลโล่เลยวะ
เหรอ
เดี๋ยวนะ
ฉีกไหมฉันหน่อย
มันจะไอ้นี่มันเป็นไอติมไงแท้เอา แท้เบาๆก่อนเป็นไงมันหนึบๆแบบยังไง
อืม
คล้ายๆมัดเมลโล่ปะ
ใช่ใช่นิ่มๆหวานหวาน
เออเอาระวังมาหัวหัวมันแหกอะโดนแล้ว
โอ้ยนิ่มหนึบหนึบเลยวะ
โดนโดนแหกหัวแหกหัวอ่า ถ้ากลับไปเรื่อยๆถึงจะเจอเนื้อไอติมนะ
อืม
อืม โอ้ย อืม นี่นี่เนื้อข้างใน
อืม
เนื้อข้างในบลูเบอร์รี่
น้องบลูเบอร์รี่
อืม อืมก็เป็นไอติมบลูเบอร์รี่ที่เกรดค่อนข้างดีเลย
อืม
อืมแล้วด้วยความหยุ่นๆในข้างนอกมันอ่ะผมไม่รู้มันคืออะไรนะแต่มันเหมือนกินนะเนี่ยกินไอติมพร้อมๆกับมาร์ชเมลโล่เลยนะใช่ไหม
อืมอร่อย
อืม อืม อะไรเนี่ย
อืม
สีม่วงอะไรอาจจะลองกินดูนะ
เนี่ยอืมอร่อย
อืม
มันนิ่ม
ดูน้อง น้องสมองไหลแล้ว อร่อยก็อร่อยนะแต่ก็สงสารแม่งว่ะ ให้ดูในหัวแหว่งอะ
ๆหัวแหว่ง
หัวแหว่งแต่ยังยิ้มสู้โอ้โหสู้ชีวิต
น้องสู้ชีวิตอย่างนี้น้องต้องไปออกวงเวียนชีวิตแล้ว
ใช่สงสารนะแต่ก็แดก
<laughs>
ถึงหัว อืม กูถึงมือครึ่งหัวมันยังยิ้มสู้เลยอ่ะ
<laughs>
อืม ถือว่าแบบแปลกดีนะ
ใช่
แปลกดีก็ยังยิ้มสู้
<laughs>
อืม
เพราะใช่จะเหมือนเหมือนคุณหมอฝรั่งบิ๊กบู
เออ เป็นหมากฝรั่งไว้บลูเบอร์รี่อะไรงั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม ก่อนที่น้องก็โดนทารุณกรรมมากกว่านี้เดี๋ยวเราขอตัวไปกินหัวน้องให้หมดก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะอุจจาตาเกิน
<laughs> โอเค
นะ
บาย
ไป ตอนนี้สภาพน้องก็ไม่เหลือความเป็นหัว
<laughs>
น้องไม่สามารถยิ้มสู้ได้อีกต่อไป ก็โดนกูแดกหัวเรียบร้อยปิดคลิปแล้วดีกว่า ไม่สามารถพากินไปมากกว่านี้ไหวแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม
อิ่มพุงแตกแล้วเนี่ย
แล้ว แนะนำเลยนะเยาวราชตรงถนนแปลงน้ำนี่ของกินเยอะเด็ดใช้ได้นะ
โอ้โห ของกินทั้งเส้นเลย
เออ
ยาว
อืม แล้วรู้สึกว่ามันจะเดินง่ายกว่าเส้นอื่นป่ะ
ๆเดินง่าย เพราะว่ามันไม่มีรถอ่ะ มันเป็นคนเดินอย่างเดียวอ่ะ
อืม ใช่ใช่เพราะเขาปิดปิดมาให้รถวิ่ง
ใช่
เออมันก็เลยไม่หนาแน่นมากนั่นแหละถือว่าแจ่มแจ๋ว แล้วเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านกันดีกว่า
ใช่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Jekleaw ด้วยนะครับ
ใครมีร้านดีร้านเด็ดก็คอมเมนต์บอกเราได้นะคะ
ใช่ ถ้าอยากเฟี้ยวก็ตาม Jekleaw มาได้เลย
ไปเลย
นะนี่กลับไปดีกว่าไปแหวนกลับกัน
ไป